มีผู้สาวงามๆเข้ามาในใจตั้งมากมาย สุดท้ายอ้ายบ่เคยจื่อ จนมาพ้อผู้สาวคนนี้จนอ้ายได้ขึ้นนำ อำลำแท้น้อคนงาม คนพะเลอมาเป็นตาฮักตาแพงแท้น้องสาว ผู้บ่าวสกลออนซอน เอ็ดแนวเลอละได้เข้าไปเคอเคอแม่งามงอน หรืออ้ายละได้แค่นอนฝัน คนคือกันนะคนดี ที่มันมีหัวใจคือคือกัน ถึงแม้เฮาบ่ฮักกัน เฮอน้องฟังสำเนียงใจฉันจักกันหน่อย บ่าวสกลคนนี้ที่มีก็คือโหเจ๋อ มีคึดมีโตะมีตมโตน้องหรือว่าเพ้อ คึดมักเพ้อไปแล้วก็มีแต่ความจริงเจ๋อ มีคือผู้บ่าวบ้านไกลพุ้นดอกแม่ตาหวาน ที่เห็นว่าอ้ายเว้าเยินกะอ้ายเป็นผู้ไทย คันน้องตกลงปลงเจ๋อละพาไปดินกับแม่พอ ไปกินปิ้งซี้นท่าแลอิ่มหนำสำราญกันเฮอพอ เว้าดินซื่อๆดอกหนอผู้สาวอ้ายละเบ้อ มีแต่ความจริงใจที่มอบให้น้องเพียงคนเดียว หัวใจละบ่เหลียวเบิ่งเพอ ถ้ามื้อหนึ่งมื้อเลอหัวใจของอ้ายนั้นถูกเจอ ตัวอ้ายก็คงสุขสันต์ คนคือกันนะคนดี ที่มันมีหัวใจคือคือกัน ถึงแม้เฮาบ่ฮักกัน เฮอน้องฟังสำเนียงใจฉันจักกันหน่อย บ่าวสกลคนนี้ที่มีก็คือโหเจ๋อ มีคึดมีโตะมีตมโตน้องหรือว่าเพ้อ คึดมักเพ้อไปแล้วก็มีแต่ความจริงเจ๋อ มีคือผู้บ่าวบ้านไกลพุ้นดอกแม่ตาหวาน ที่เห็นว่าอ้ายเว้าเยินกะอ้ายเป็นผู้ไทย คันน้องตกลงปลงเจ๋อละพาไปดินกับแม่พอ ไปกินปิ้งซี้นท่าแลอิ่มหนำสำราญกันเฮอพอ เว้าดินซื่อๆดอกหนอผู้สาวอ้ายละเบ้อ